สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาสรุปโครงการ 3 ขอนะครับที่ทางครม.นะครับผมได้มีการอนุมัติร่างพรบประกันสังคมไปแล้วนะครับผมเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผมว่าผู้ประกันตนเนี่ยจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ในช่วงท้ายคลิปนะครับผมก็จะมีบทสัมภาษณ์นะครับผมบางช่วงบางตอนของท่านสุชาตินะครับผมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเกี่ยวกับความคืบหน้าในโครงการ3ขอให้ทุกท่านได้รับฟังกันด้วยนะครับผม อันดับแรกนะครับผมก็จะมีการขยายความคุ้มครองให้กับผู้ประกันตนนะครับเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุนั่นเองนะครับผมโดยจะมีการขยายอายุขั้นสูงนะครับให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับจากเดิม 60 ปีนะครับผมเป็น 65 ปีบริบูรณ์นะครับผมแล้วก็จะมีการเพิ่มโอกาสนะครับให้กับผู้รับเงินบำนาญชราภาพนะครับให้สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนได้นะครับผมแล้วก็ขอรับเงินบำนาญจ่ายล่วงหน้าได้นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพนะครับผมก็จะแบ่งเป็นโครงการ3ขอนั่นเองนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประกันตนนั่นเองนะครับผมขอแรกนะครับผมก็จะเป็นขอเลือกนะครับสามารถเลือกรับเงินบำเหน็จหรือว่าเงินบำนาญชราภาพได้นะครับผมแล้วก็ขอที่2นะครับนั่นก็คือขอคืนนะครับสามารถนำเงินสะสมกรณีชราภาพบางส่วนนะครับออกมาใช้ก่อนได้นะครับผมแล้วก็ขอสุดท้ายนะครับก็คือขอกู้นะครับสามารถนำเงินสะสมกรณีชราภาพไปเป็นหลักประกันกับสถาบันการเงินได้นะครับและการแก้ไขที่สำคัญอีกอันนึงนะครับผมนั่นก็คือการแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับผมอันแรกนะครับเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรนะครับเดิมนะครับผม90วันนะครับของใหม่เนี่ยก็จะเป็น98วันนะครับผมต่อมานะครับเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพนะครับจากเดิมนะครับร้อยละ50นะครับของใหม่ก็จะเป็นร้อยละ70นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับกรณีสงเคราะห์บุตรให้ได้รับการคุ้มครองต่อไปอีก6เดือนนะครับนับแต่วันที่สิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนนะครับผมและร่างพรบประกันสังคมนี้นะครับผมจะเริ่มมีผลบังคับใช้เมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับผมที่ท่านสุชาตินะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ตอบข้อซักถามของทางสื่อมวลชนกันนะครับผม
ระยะเวลาในการกระบวนการ
คือเรื่องจริงถ้าไม่มีอะไรเนี่ยผมว่า5-6 เดือนก็จบหมดแล้วแต่ว่าอยู่ที่สภาเนี่ยจะเลื่อนให้ผมให้ร่างผมขึ้นเปล่า
แสดงว่าปีหน้าก็คือได้ใช้ถูกไหม
ถ้าทุกอย่างจบ
ค่ะเห็นพอดีท่านยืนยันหนักแน่นว่ามันจะไม่กระทบกองทุนแน่นอนแต่ว่า
แน่นอน
ดูจากตรงนี้มันมีการดึงเงินออกไปเป็นหลาย ๆ ก้อนอย่างน้อยก็ 3ก้อน
เอาคณิต นักคณิตศาสตร์อยู่ไหน
ทีนี้มี
ในระยะสั้นเนี่ย ไม่ได้กระทบนะครับ เพราะว่ากองทุนเนี่ยตอนนี้คนเกษียณนะรับบำนาญมีแค่ประมาณปีละ 400,000 กว่าคน ซึ่งเงินปกติที่เราเก็บลูกจ้างนายจ้างฝ่ายละ 5% รวมกัน 10 เนี่ย เรากันไว้สำหรับชราภาพก็คือฝ่ายละ 3 คือ 6% แต่ตอนนี้เราใช้อยู่ที่ประมาณ 1% กว่าๆ
ใช้ไปถึงครึ่ง
เพราะว่า แต่ว่าในอนาคตมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะคนรับบำนาญสะสมจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าในช่วงเนี้ยถ้าเป็นการช่วยเหลือระยะสั้นเนี่ยก็คือมีเงินพอให้คนมาใช้สิทธิ์แน่นอน
ระยะสั้นไม่กระทบ ระ ยะยาวเป็นไงอธิบาย
ครับระยะยาวเนี่ย ไม่ได้กระทบกองทุนเพราะว่าโดยดีไซน์ที่เราทำไว้ก็คือคนไหนที่ใช้สิทธิ์บอกว่าอยากขอคืนเงินชราภาพบางส่วนเนี่ยคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบในส่วน
ในส่วนที่เขา
ที่เขาเอาไป
ส่วนที่ลงทุนได้น้อยลง
ครับสมมติว่าเขาเอาออกไป 30% ของ100,000 30,000เนี่ย ตอนอายุสมมติอายุ35แล้วก็พอ55เนี่ย 30,000เนี่ยเขาก็ต้องถูกหักออกจากชราภาพพร้อมกับ ค่าเสียโอกาสในการลงทุนเพราะว่าถ้า30,000เนี่ยอยู่ที่ประกันสังคม
การลงทุน มันก็จะเป็นเฉพาะตัว
ใช่ครับ
แต่ที่คุยกันที่เมื่อกี้บอกว่ามันจะกระทบคนส่วนรวมแค่ส่วนหนึ่งที่เรากันเงินประมาณแสนกว่าล้านไอ้เงินแสนกว่าล้านนี้มันไม่สามารถไปทำดอกผลในการลงทุนได้เพราะเรากันไว้เผื่อใครเอาออก ตรงนี้เองแต่วิธีการถ้าเกิดคนเอาไปใช้เช่นขอไปก่อน 30,000 คุณอาจจะต้องเสียค่าเสียเวลาเขาเรียกค่าเลยที่เราวางแผนค่าเสียโอกาส
ค่าเสียโอกาสในการลงทุน
ค่าตอบแทนในการลงทุนสัก
ครับ
3% อย่างเงี้ย มันก็จะไป cover กับคนที่หายอย่างเงี้ยนะฮะมันไม่ได้หายไปไหนมันก็แค่ว่าเราไม่เอาเงินแสนกว่าล้านไปลงทุนเพราะเราเป็นสภาพคล่องเผื่อใครมาเอาเงินออกแค่นั้นเอง
ท่านคะอย่างตรงนี้มันเป็น สำหรับผู้ประกันตนใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างกรณีปัญหาหนี้นอกระบบอ่ะส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นกับประชาชนที่อยู่นอกระบบเป็นส่วนใหญ่
เดี๋ยวผมจะมีพรบแรงงานระบบไปแล้วผ่านครม.ไปแล้วอันเนี้ยผมเอากองทุนรับงานทำที่บ้านของกระทรวงแรงงานแปลงชื่อเป็นกองทุนแรงงานนอกระบบท่านนายกรัฐมนตรีกำลังให้ผมให้ความสำคัญกับกองทุนนี้อยู่ เอางี้ผมว่ายุคที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอ่ะพร้อมทั้งผู้นำทุกท่านที่อยู่เนี่ย ผมไม่ได้ทำได้คนเดียวผมปรึกษาพวกพี่ๆอย่างนั้นนะหลายอย่างแล้วก็สิ่งที่สำคัญสุดคือท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ให้ความสำคัญพี่น้องผู้ใช้แรงงานกฎหมายที่เราออกนะฮะพรบแรงงานระบบซึ่งไม่เคยมีใครคิดที่จะทำให้กับ หาบเร่แผงลอยมอเตอร์ไซค์จ้าง ทุกอย่างที่เกษตรส่วนตัวอะไรเงี้ย พวกนี้พึ่งพานอกระบบหมดเลย แต่ถ้าเราเข้ามาสู่ระบบเมื่อก่อนต้องยอมรับว่าแท็กซี่ก็อยู่กับขนส่ง มอเตอร์ไซค์จ้างขนส่งหาบเร่แผงลอยอยู่กทมอยู่กับเกี่ยวกับท้องถิ่น ทุกอย่างเวลามีปัญหาก็บอกว่าเป็นแรงงานแต่เราไม่สามารถเข้าไปทำอะไรเขาได้เพราะเขาไม่ได้อยู่ในระบบ วันนี้เราก็เอากลุ่มเหล่านี้มาอยู่ในพรบแรงงานนอกระบบ นี่ก็เป็นข้อเรียกร้องของผู้นำแรงงานให้เราช่วยดูคนเหล่านี้หลังจากเขาอยู่ในพรบแรงงานระบบเราก็จะมีกองทุน เงินแรงงานระบบเช่นหนูอาจจะเป็นแม่ค้า ก็ไม่ต้องไปพึ่งพาพึ่งพิงก็กู้ตรงนี้แต่วิธีการจะเอาอะไรมาค้ำไฟกันยังไง แต่ก็ไม่ได้ต้องมี limit นะครับไม่ใช่ว่ากู้ได้สูงสุดขนาดนั้นอาจจะกู้ได้คนละหมื่น เพราะเป็นแม่ค้ากู้นอกระบบก็กู้ 5,000 10,000เหมือนกันก็กู้แค่ตรงนี้แต่ไม่ต้องเสียนอกเหมือนดอกเบี้ยนอกระบบ นี่คือสิ่งที่ท่านนายกจะแก้ปัญหาสังคมทั้งหมดที่สะสมมาโดยให้กระทรวงแรงงานร่างพรบแรงงานระบบผ่านครม.ไปแล้ว แล้วระหว่างผมเนี่ยจะมี2ร่างที่สำคัญคือร่างพรบประกันสังคมที่แก้นี้กับพรบแรงงานนอกระบบ2อันนี้จบเมื่อไหร่คน30ล้านคน จะมีความมั่นคงในชีวิต และมีความมั่นคงในรากฐานของมนุษย์ ในเรื่องนี้
ท่านคะตอนนี้มันมีประเด็นในโซเชียลหลังจากที่ครม.เห็นชอบก็จะมีถามว่า เอาเรื่องการขอกู้อะค่ะที่บอกว่าอ้าวทำไมเอาเงิน
ครับ
ตัวเองกู้เงินตัวเองอะไรตรงนี้ท่านอยากจะ
ผมไม่ได้กู้เงินตัวเอง ผมไม่ได้เงินกู้ตัวเอง แต่สมมุติว่าเรามีที่ดิน เรากู้ธนาคารเอาที่ดินค้ำได้ใช่ไหมฮะแต่ผู้น้องผู้ใช้แรงงานเอาอะไรค้ำอ่ะชีวิตเหลือแต่ชีวิตอย่างเดียวกับเงินชราภาพที่มีสิทธิ์อยู่แต่ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะมาใช้ ก็เอาสิทธิ์ตัวเองผมออกสิทธิ์ให้ว่าคนเนี่ยมี200,000กู้3กู้ได้ 30% สมมติ 60,000 ก็ค้ำประกันให้คนคนนี้ 60,000 คุณธนาคารคุณปล่อยเขาไปเลยไม่ต้องกลัวถ้าเขามีปัญหาผมรับผิดชอบ อย่างเงี้ย
ไม่ได้กู้กับประกันสังคมแต่คือกู้กับธนาคาร
เอาไปค้ำประกัน
ประกันสังคมไม่ได้เป็นสถาบันการเงิน
อะไรค้ำประกัน เพราะ ตอนนี้ก็จะมีเข้าใจผิดเยอะ
ก็ผมลืมไปว่าเมื่อกี้ก็คุยอยู่
ค่ะ
แปลว่าในส่วนใหญ่ผู้ใช้แรงงานที่ทำขอกู้เงินชราภาพนี่ยังอยู่ในสภาพการทำงานถูกต้องไหมครับ
เป็นมาตรา33ซึ่งอายุไม่ถึงก็กู้ได้แต่ถ้าอายุถึงแล้วก็เลือกบำเหน็จหรือบำนาญไปเลย
แง่ลบสุดๆสมมุติว่าคนที่เขากู้
worst case กู้แล้ว
กู้ยืมใช่ไหมคะถอนใช่แล้วเขาไม่มีเงิน
ไม่มีเงินส่ง ก็ผมก็เอาชราภาพสมมติมี
ส่ง ไอ้ตัวที่เหลือใช่ไหมคะอืม
200,000 เรามี 200,000 ใช่ไหมกู้ไป 60,000 ผมก็ 60,000 ที่มีอยู่อ่ะมี
อืม
200,000 มีอยู่ให้ก็แบงค์คือ 60,000 นะฮะเสร็จปุ๊บหลังจากหนูชราภาพแล้วหนูก็ได้เงินแค่หักออก 60,000 อ่ะ
ค่ะอืม
ถูกป่ะ ถูกไหม
สมมติเขาหนีไปอย่างเงี้ยไอ้ที่เหลืออยู่ก็ไม่ต้องเขาจะไม่ได้รับคืนเลยใช่ไหม
หนีไป ก็ไม่ เขาไม่หนีแล้วหนูก็ต้องกลับมาเอาเงินหนูแสนกว่าป่ะ
ใช่ใช่
ถูกป่ะ
สมมติไงคิดแบบโง่ๆไปเลย
ไม่เอาก็ สลายกองทุนไปเลยนะ
กรณีที่ผู้ประกันตนติดแบ็คลิสต์อย่างเงี้ยค่ะ สถาบันการเงินจะปล่อยกู้ไหมคะ
นี่คือสิ่งที่เราบอกว่าถ้าเราเอาโฉนดที่ดินไปค้ำ หรือเอาอะไรไปค้ำเนี่ยสถาบันการเงินมองว่า ไม่อยากให้เพราะติดเครดิตบูโร แต่ถ้าเกิดเราค้ำประกันเหมือนแคทค้ำแคทเอาเงินฝากค้ำเงินฝากอ่ะจะกลัวอะไรผมถามอ่ะ แบงก์กลัวอะไรผมถามอ่ะถ้าแบงก์กลัวเดี๋ยวหลังประกันสังคมปล่อยเองเลย ถูกป่ะมันไม่ต้องกลัวเพราะว่าถ้าเกิดเราไปล็อกด้วยเครดิตบูโรเราว่ามันไม่ยุติธรรมกับผู้ใช้แรงงานเหมือนหนูฝากเงิน fix ไว้ฝากธนาคารเงิน fix อยู่ๆอยากใช้เงินแต่ยังไม่อยากยุ่งกับ fix เอา fix ไปค้ำก็เงินเราเองเราไปใช้คุณก็ได้คืนอยู่แล้วอ่ะต่อตรงว่า ถูกไหมฮะ
ขอกู้กับขอคืนเนี่ยได้ร้อยละ30เท่ากันใช่ไหมคะ
ไม่ผมประมาณการเพราะว่าผมเอาตัวเลขจาก 100% เป็นนายจ้างส่งมา750ลูกจ้างส่ง710รัฐบาลส่ง 25% 2.75 เราเอเวอเรสต์เงิน100,000อ่ะลูกจ้างมีของตัวเองอยู่มา 40,000 ที่เหลือเป็นของนายจ้างกับรัฐบาลนั้นนิยามของการช่วยเหลือชราภาพมันก็ควรจะต้องยังอยู่ของรัฐบาลกับนายจ้าง
ก็คือกู้ในส่วนที่เราสะสมไว้ร้อยละ 30ถูกไหมคะท่านประมาณไว้
แต่ประมาณการของเงินของวงเงินที่มี
โอเคค่ะ
และนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับผมเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ต่างๆของผู้ประกันตนนะครับผมถ้ามีความคืบหน้าอื่นๆนะครับผมจะรีบมาแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับขอบคุณครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ